เอาละครับวันนี้เรามาปลอมตัวเป็นตัวเองกันดีกว่าปลอมตัวมาหลายวิธีแล้วทุกคนก็จำได้ถ้าเกิดว่าเราปลอมตัวเป็นตัวเองนี่แหละมันคือการปลอมตัวที่แยบยลที่สุดนี่ถ้าเราเป็นตัวจริงแล้วยังไม่มีใครเชื่ออีกนะวันนี้เนี่ยเราตั้งใจมาเล่นเกมปลูกสวนนะเพราะว่าผมเนี่ยจะเข้าไปขอผักแบบตรงๆเลยนี่มีคนเดียวด้วยตอนนี้เลือกจอยง่าย Player ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Squid Game สวัสดีครับผมชื่อออแกนนี่คือรหัสใหม่ของผมรหัสเก่าผมเริ่มเล่นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็เอ่อสองพันยี่สิบ นี่แหละเป็นคนค่อนข้างป่าเถื่อนในเวลาบะอะ <laughs> อะไรนะเป็นคนค่อนข้างป่าเถื่อนในบางเวลาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเขามีออแกนเป็นคนค่อนข้างป่าเถื่อนเลยวะดีละน้องเขาไม่มีปุ่มให้จอยมายูริยาโตหนึ่งเก้าสี่ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ผีหลอกวิญญาณหลอนไหม ใครเนี่ยพี่จริงเอาจะเรียกพี่แท้ใช่ไหมเรียกพี่จริงมุกหาเนี่ยแต่พี่ไม่หาไงพี่จริงอะไรเฮ้ยคุ้นคุ้นใช่ปลอมเป้าตัวจริงเอาผักแพงๆมาแลกกันเลยน้องเอ้ยมีพิรุธอีกแล้วเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเขาพิมพ์เคแล้วไปแล้วเฮ้ยน้องเขากำลังหาผักนะส่วนไอ้หมอนี่จะวิ่งตามเราทำไมเนี่ย สองคนนี้ไม่น่าจะรู้จักเรานะปล่อยเขาไปส่วนไอ้คนเนี้ย เราจะเดินตามอุ้ยเอามาน้องเอออืมต้องเช็คของกันหน่อยนี่เหรออันนี้ใช่ไหมได้เลย sell อ่ะตรงนี้ how much อุ้ยกดหัวใจไว้เลยอันนี้ สามพัน ล้าน สามพัน ล้านจริงเหรอตัวจริงบอกตัวจริงอยู่แล้วเชื่อก็ได้ <laughs> บิด <laughs> บิด <laughs> หันมาเลยเฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนน่ากลัวยังวะเฮ้ยน้องเขาต่อยผมเฮ้ยขอเกก่อน เฮ้ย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 อาร์ฟฮอสการแต่งตัวเออเบคอนแต่ว่ามัน taste ดียังวะมันใส่หูฟังมาเนี่ยถ้าใส่เสื้อสมชายตรงนี้น่าจะ taste ดีนะผมว่าคือเพิ่งเริ่มเล่นเลยแหละสิบล้านเนี่ยโอ้เจอแล้วตรงนั้นนี่เอง หลบหลังป้าย แอบดูน้องเขานิ่งนานละ แต่ว่าตกไปที่เราแอบเดี๋ยวก็เป็นสวนน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาก็มาตรงนี้อ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย เกม เกมแล้วเราเฮ้ยพี่แท้เฮ้ยแล้วน่าจะเป็นอดัมตับเป็ดแต่งเป็นสีน้ำตาลมานะว่าน้อง <laughs> ไม่เนียนเลยอ่ะพี่ตัวจริงไหมเนี่ยใช่พี่ตัวจริงเพราะว่าพี่เคยเป็นตัวจริงแล้วไปแต่งตัวอย่างอื่นเพื่อไปแกล้งคนทุกคนก็จำได้พี่ก็เลยแต่งตัวเป็นตัวจริงซะเลย ทุกคนจะได้ไม่ต้องถามไงตัวจริงตัวปลอมเออพี่ตัวจริงเหรอ <laughs> ว่าแล้วพอแต่งเป็นตัวคนอื่นก็สงสัยพอแต่งเป็นตัวนี้ก็ยังสงสัยพวกน้องคงจะโดนอะไรมาเยอะสินะแล้วพี่มีผลอะไรบ้างอะไม่มีว่าจะมาขอนายนี่แหละพี่อยากได้อะไรผมให้หมดเลยโอ้มาเจอเด็กดี โอ้ เฮ้ยมันซึ้งจริงๆเดี๋ยวฉันก็เผลอใจอ่อนหรอกแต่เงินน้องเขาเนี่ยมีแค่สิบล้านเองนะเรายังจะเอาอีกเหรอวะเออนี่ผลอะไรอ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ดอกมะลิเหรอเอานี่เอานี่ เอามา อ้าว ไม่น่าใช่นะฉันกระโดดตรงดอกมะลิไม่ใช่เหรอทำไมฉันได้ไผ่อะโอเคไม่เป็นไรอาร์มฮอตนายเป็นเด็กสินะพี่ลองขายดูผมไม่รู้ว่ามันกี่บาทโอ้โหน่ารักจริงให้ผมไปขายเนี่ยนะโอ้โหน้องเขาเลือกที่แบบ อาร์ จี บี ให้เราใช่ไหมเนี่ยโลกนี้มันยังสวยงามอยู่สินะสามแสนเลยนะ เก็บไว้ ของ เอฟ ซี เราให้เก็บไว้เก็บไว้ได้กี่บาทแล้วพี่แสดงว่าน้องเขาไม่รู้จักระบบเงินในเกมใช่ไหมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินผมมีเท่าไหร่ตอนเนี้ยสามแสนแพงมากน้องน่าจะแพงที่สุดในสวนน้องแล้วใช่ไหมสามแสนแล้วนะมันโดนไฟฟ้าช็อตมันก็เลยแพงอันเมื่อกี้คือ buff ช็อคเหรอที่ผมได้ไปน้องเขาดูน่ารักจังเลยอะดูแบบดูแบบไม่กลัวว่าผมจะเป็นตัวปลอมแล้วมาเกรียนเลยเหรอวะอ่ะพี่จะให้ candy นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเอาไว้ใช้ก่อนนะน้องเอาไว้ทำทุนเอาไหมเนี่ยขอบคุณครับมากขอบคุณมากครับหรือเปล่าโอ้ย โฮ้ย เอาไปขายแล้วฮ่อน่ารักจริงในช่วงที่น้องเขาหันหลัง ผมไม่ต้องการคำขอบคุณอะไรผมออกมาเลยเรานี่มันรูปหล่อจริงๆเลยว่ะผมกลับเข้ามาในเซิร์ฟใหม่ผมกลับเข้ามาในเซิร์ฟใหม่อาร์ฟฮอตยังอยู่อยู่เนี่ยสิบล้านแต่รอบนี้ผมแต่งตัวเป็นสาวนะซึ่งมันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่า Grow a Garden มันมันแต่งไม่ค่อยได้อะเงินมีสิบล้านไว้ว่า candy ยังอยู่ไงครับอาร์ฟฮอตสวัสดีครับล่าสุดเนี่ยน้องอาร์ฟฮอตบอกว่าเดี๋ยวผมมาแปลว่าน้องเขาน่าจะไม่อยู่ไหมเอ้ยอยู่อยู่อยู่ไง <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะไม่รู้อะไรเลยน้องเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ ได้เวลาเสพความอร่อยของคลิปนี้ละแล้วมีอะไรเหรอครับเล่นด้วยได้ไหมแล้วรู้จักพี่แท้ไหมครับเฮ้ยทำไมมาถามคำถามดีอ่ะอืมใครเหรออาร์ฟฮอตเขาคือคนดังหรอเขานิสัยดีไหมเมื่อกี้เขาก็มาคุยกับผมโอ้ยอาร์ฟฮอตอายุเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วผมก็ได้สิ่งนี้มาด้วย โอ้ โห เปล่งปลั่งจริงๆอาร์ฟฮอตให้ผมตอนที่ผมแลกกับผมอีกครั้งหนึ่งคืออะไรวะคือเราไม่ชอบคนแกล้งคนอื่นน่ะ ทดสอบจิตใจอาร์ฟฮอตอาร์ฟฮอตปกป้องพี่ปกป้องพี่อาร์ฟฮอตถึงพี่มันจะชั่วนะไม่เป็นไรน้องถ้าน้องชอบพี่พี่ชั่วแค่ไหนน้องก็ต้องอวยพี่น้องอวยเลยอวยอวยอวยเดี๋ยวนี้เฮ้ยผมปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าผมไม่ชอบคนที่แกล้งคนอื่นอาร์ฟฮอตรู้ตัวใช่ไหมว่าไอ้ไอ้คนที่น้องดูอ่ะไอ้ตัวสีน้ำเงินน่ะมันชอบแกล้งคนแต่ว่าพี่แท้เขาไม่เคยแกล้งคนอื่นนะแต่บางทีเออก็เคยมีอ่ะว่าแล้วอาร์ฟฮอตมันพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช่ไหมว่าพี่ไม่เคยแกล้งคนแต่อย่างน้อย น้องก็ปกป้องพี่น้องรักบางวันเขาก็ไม่แกล้งคนอื่นบางครั้งเขาก็แกล้งอายุเท่าไหร่อ่ะอาร์ฮอตสิบผมอยู่ป ห้าเท่ากันเลยอาร์ฮอตแล้วจะได้ไปทัศนศึกษาตอนไหนอ่ะสิ้นปีมั้งทำผมอะไรเจ็ดวันผมจะได้ไปเที่ยวเฮ้ยหรือว่าเด็กเขาจะได้ไปเที่ยวแล้วเหรอวะช่างมันอาร์ฮอตจุดประสงค์ของฉันก็คือฉันเนี่ยคือนางมารร้ายเฮ้ยเราขอ candy อันเมื่อกี้ได้ไหมไปกันทั้งห้องไอ candy ที่พี่แท้ให้อ่ะอาร์ฮอตเราขอได้ไหมเราคือมารร้ายนางผู้หญิงมารร้ายเฮ้ยคนมันเยอะจังวะคนมันเยอะจังวะ เฮ้ยน้องเขาพิมพ์อะไรอ่ะแต่มันขายไม่ได้อ่ะอ้าวน้องไม่รู้วิธีเอาหัวใจออกเหรอต้องเอาหัวใจออกก่อนนะเคยลองขายแล้วมันขายไม่ได้เอ้ยอาร์ฮอตเอ็งยังไม่รู้จักยันวิธีเอาหัวใจออกอีกเหรอวะแล้วมันก็มีรูปหัวใจผมก็ลองขายมันก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมมาเดี๋ยวเราทำให้เฮ้ยมีคนจะเกลียนมีคนจะเกลียนไอ้เบคอนหยุดเลยทำเป็นเอามาโอ้ไอเด็กเกรียนไอเด็กเกรียนไอเบคอนเด็กเกรียนเฮ้ยอย่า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 หยุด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 โอ้พวกฉลาม candy รู้มันหิวกระหายเท่าไร เยอะมาก <laughs> โอ้พวกเด็กเล่นด้วยกันนี่หว่าแต่ถ้าไม่กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นด้วยอะไรแลกไหมเฮ้ยอย่าพึ่งทำไมเราจะไปกินข้าวคุยกับเราแป๊บหนึ่งได้ตามมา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 นี่ตามมานี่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 เย่ เย่เย่เย่อาฟอส เอ็งสิบขวบจริงใช่ไหมพี่แท้คือใครเรางงหมายถึงพี่แท้ๆหรอแบบนายมีพี่แท้ๆหรออย่างนี้หรอพี่แท้คือใครวะ โอ้อาร์มฮอตได้ยินคำถามนี้ถึงกับปวดหัวออกไปกินข้าววะเนี่ยขี้เกียจอธิบายที่แท้เขาคือยูทูบเบอร์พี่เขาคนติดตามเยอะมากนายชอบดูเหรออาร์มฮอตใช่สนุกแล้วเขาลงคลิปบ่อยไหมเราชอบคนลงเยอะๆอ่ะคลิปมันจะได้แบบได้ดูทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มาดูว่าอาร์มฮอตของเราจะช่วยผมแก้ตัวยังไง <laughs> โอ้ย คำถามโคตรจี้เลย บางบางทีก็ไม่ลงบางวันก็ลงเออใช่ตัวละครสีแดงไหม <laughs> ผมปั่นไปเรื่อยแล้วพี่ปอมไงอาฟอส ไม่ใช่ตัวสีฟ้า <laughs> ผมจะตายแล้วผมปั่นหัวเด็กอยู่เนี่ยเฮ้ย ผมชอบจริงไอ้หน้าตายิ้มตัวละครโรบล็อกพวกนี้เราให้อีกเพื่อนเราให้เพื่อนเอาไปมาเฟียฉันให้นายเหมือนกันเพื่อนเพื่อนเราให้เพื่อนฝากเป็นเพื่อนกันกับเขาหน่อย คืออะไรวะอันนี้เหรอมาด้วยกันเหรอเพื่อนกันเหรอสองคนนี้สรุปคือตอนแรกผมนึกว่าไอ้เบคอนตัวนี้จะเกรียนของคนนี้จริงๆแล้วน้องก็มาด้วยกันแน่เลยสองคนนี้โมซอยสองสองแปดอ่ะเหมือนว่าน้องอาร์ฟอสเนี่ยจะฝากให้เอ่อเพื่อนของเขานะเป็นเพื่อนกับเรานะเพื่อที่จะเล่นด้วยกันสามคนในครั้งหน้าอย่างนี้เหรอได้เออโอเคโมซอยแลกไหมแลกอะไรวะเดี๋ยวฉันกลับมาเล่นด้วยไปกินข้าวก่อนเด้อเล่นเกมตลกและอย่าออกหนีด้วยแล้วก็จะได้เป็นเพื่อนกับเขาต่อไป เราก็ต้องปั่นเพื่อนน้องเขาต่อแล้วเนี่ยไงนายชื่ออะไร ว่าเป็นเพื่อนกับคนเมื่อกี้เหรอใช่ทำไมใครคือพี่แท้เหรอไอ้น้องคนนี้ไม่น่าจะรู้จักผมนะโมซอยนี่เงินเท่าไหร่ โหกี่บีวะเนี่ยเรา ฮะ คืออะไรพี่แท้คือเราเหรอนายคือพี่แท้เหรอตัวจริงไหมใช่ ไอ้โมซอยมันคิดว่ามันกำลังหลอกคนไว้จริงๆใครหลอกใครกันวะเบอร์จะอธิบายยังไงอะผมหลอกน้องเขาแล้วน้องเขาหลอกผมอีกทีนึงแต่น้องเขาไม่รู้ตัวว่าผมหลอกน้องเขาอีกทีนึงโอ้มันซับซ้อนจริงแผนนี่ทำไม เอฟ ซี ได้ไหมเราเป็น เอฟ ซี ได้ไหมเราขอเป็น เอฟ ซี นายนะเพราะนายคือพี่แท้เว้ยตัวจริงด้วยเราถามแล้วนะว่าตัวจริงไหมน้องเขายืนยันว่าน้องเขาเป็นตัวจริงใคร ใครวะเนี่ยแลกผักได้ไหมพี่แท้ได้โอ้โหผมรู้ทั้งรู้นะว่าจะโดนหลอกเนี่ยแต่ต้องให้ก่อนเออ เอ้ยไอพี่แท้ตัวปลอมมันทำงานแล้ว โลกแคนดี้เอาไปเอาไปเอาไปผมรู้อยู่แก่ใจนะกำลังโดนหลอกอ่ะแต่ผมก็หลอกน้องเขาอีกทีนึง เฮ้ยจะเตรียมหนีแล้วจะทำอะไร เออไปเช็คราคาไปเช็คราคาสังคมมันเหลี่ยมจริงๆสังคมมันโหดเหลี่ยมเอาอีกอันได้ไหมโอ้ยไอเบคอนผู้หญิงมันยังหลอกแล้วพี่จะให้คืนใช่ไหม พี่เบคอนโมซอย พี่จะให้หนูคืนใช่ไหมคะ ใช่ไหมโลกมันโหดร้ายจริงๆเลยว่ะใช่โอ้ยเท่จริงๆเลยไอพี่แท้ตัวปลอมเอาไปค่ะ เอาไปค่ะเอาไปอีกค่ะพี่โมซอยเอาไปอีกค่ะ โอ้ ผมโดนผมรู้ตัวผมโดนหลอกกันเนี่ยโอ้ เย่เย่เหมือนแกล้งเหมือนเด็กเล่นไงนี่ได้แล้วนะ ได้ละได้ละได้ละผมว่ามันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ขออีกอันโอ้ยเด็กเกรียนเลย ไม่ค่อยแพงครับโอ้โหเขาขออีกอันเออว่าแต่ปีนี้พี่แท้อายุเท่าไหร่แล้วคะอันนี้ถามไงมาดูว่าน้องเขาจะโกหกเนียนไหมยี่สิบหก คนม้วนนิ่มเลยอ่ะโอ้ยเบคอนมาเราหลงเชื่อน้องเขานะ หลงเชื่อหลงเชื่อ อุ้ยอันนี้อันนี้ไป เอานี้ไปค่ะแลกกับแลกคูณได้ไหม เออได้ได้ขอแลกคูณก็ได้ค่ะเราให้ไปเยอะแล้วนะ ให้ไปเยอะแล้วขอแลกคูณได้ไหมโอ้ยนี่คนได้คืบจะเอาศอกเลยอะแลกคูณมาให้เราแลกกับตัวนี้ตัวอะไรโมซอย โอ้พึ่งโอ้ มาเจ้าแลกคูณ โอ้โหวิ่งเข้ามาหาตัวผมเลยนะแต่ละคนเนี่ยใช่โอ้โหมันหิวก็หายจัดเอ้ยพี่แท้ตัวจริงไหมเนี่ยจริงครับโอ้โหนี่สินะไอ้พวกตัวปลอมที่มันไปเกรียนคนจนเด็กผมไม่ไว้ใจผมแล้วอ่ะโอ้มันหิวและขูดจัดเลยเนี่ยเออเราเริ่มไม่เชื่อแล้วเอออะไรเนี่ยมันให้อะไรคืน candy มันให้ candy ผมคืนกี่อันวะเนี่ย เออเอาหมด เอากำไรเอากำไรแล้วนะผมให้มันไปกี่อันอ่ะมันให้ candy ผมมากี่อันวะเอากำไรแล้วนะนี้หรืออยู่ทุนวะเป็นพี่แท้ตัวจริงเรารู้ชื่อด้วยมา <laughs> มันจะหิวอะไรขนาดนั้นวะพี่ขอก่อนพี่กำลังลงคลิปโหเอ่อถ้าเป็นพี่แท้ตัวจริงต้องเอา candy ให้หนูก่อนดูคลิปมามาแก้ทางโมซอยกันก่อนถ้ามีถึงจะเชื่อพี่ให้ไปแล้วนะน้องมา <laughs> มันหิวอะไรขนาดนั้นมันก็คืน candy ที่ของผมมีไม่ใช่เหรอให้ผมเนี่ยงั้นกดพร้อมกัน <laughs> ผมกำลังจะโดนบิดผมกำลังจะโดนบิดได้ได้ ตามน้ำไปก่อนตามน้ำไปก่อนโอ้ โอเค โอเค น้องถือเลขคูณดิ โอ้โหมาถืออันนี้ไม่ไม่หนูเคยให้พี่ก่อนแล้วนะพี่ให้น้องคืนแล้วโอ้ มันคืน candy ทั้งหมดผมมาใช่ไหมได้ได้ได้เอาแลกคูณไปเอาแลกคูณไปเอาตัวเล็กได้ไหมมา <laughs> มันจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะกดให้มาก่อนมันจะนับอย่างเดียวเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ยกดให้มาก่อนดิมาน้องวิธีทำคลิปหาคนให้ก่อนอยู่โอ้ ไอ้นี่มันใช้มันใช้เทคนิคของผมโอ้ยมันบอกว่าเขามาทำคลิปทดสอบสังคมเว้ยแบบให้ก่อนน่ะเอามาก่อนน้องเป็นคนที่พี่เชื่อใจที่สุดโอ้ โหพี่อะเอามาหนูให้ไปตั้งสามรอบมา <laughs> จะเอาอย่างเดียวเลยพี่ให้คืนหมดแล้ว <laughs> หมายถึงพึ่งน้องแลกกับตัวนี้ได้ไหมโหตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรไม่เอาจะเอาพึ่งหนูมีแลกสองตัวหนูให้พี่หมดเลยแต่ว่าขอลองใจก่อน พี่ขอก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้เว้ยถ้าเกิดพี่ให้ก่อนน้องจะบิดไหมขอก่อนนะน้องเอามาไหมจะบิดอะไรหนูมีสองตัวเว้ยพี่แถมให้ผักพี่ไปทั้งสามครั้งไอโมซอยเองอย่าเยอะเพื่อนเพื่อนกับไอคนดีคนนั้นจริงเปล่าเนี่ยพี่ขอก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้น้องมานี่ได้มีอะไรไหนมือถือและคูณเอาไว้ โอเค มันคือสูตรเกรียนคนเหรอหรืออะไรอ่ะไม่เอาเอาพึ่ง เอาตัวนี้ก็เอาวะ เอามา เค ได้ฟรีแล้วหนึ่งตัว เอามา <laughs> ไม่ให้พึ่งล่ะพึ่งอยู่ไหนของแถมไปก่อนเอามาน้อง เฮ้ยโมซอยมันเด็กเกรียนจริงๆมันเพื่อนกับไอ้น้องคนนั้นจริงปะเนี่ยเฮ้ย เอาพึ่งมาก็จบแล้วพี่หนูมีสองตัว กดพร้อมกัน กดพร้อมกันอะไรอย่าเกมนี้ไม่มีระบบกดพร้อมกันไอ้โมซอยนับแล้วไม่ยอมกดอ่ะถึงสามแล้วน่ะเอ้ยกดดิโมซอยกดดิ กดดิหนูให้คนใส่หมวกไปพี่เมื่อกี้ no พี่โมซอยไม่เป็นไร มีอีกตัวเอามา <laughs> มันขึ้นเลือดแล้วตอนนี้เอามาดิบิดทำไมพี่เอามาก่อนสิพี่โมซอยให้ไปแล้วขี้โมจัด <laughs> โคตรขี้โมเลยอ่ะกดพร้อมกันโอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไอ้นี่โคตรเหลี่ยมเลยนะผมบอกให้ <laughs> มันนับแล้วน่ะมันนับหนึ่งสองแล้วน่ะเออ เอามาก่อนสิพี่แท้ถือและคูณดิหนูไว้ใจพี่ไปตั้งสามรอบแล้วนะพี่ให้ตัวหายากสุดไปแล้วน้องก็ต้องเอามาสินี่พี่ให้น้องคืนแล้วไง อุ้ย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 พี่ประจานนะโอ้ ปวดหัว เอามาก่อนดิเพื่อนตัวเองอยู่ไหนเฮ้ยอาร์ฟฮอตมาแล้วพี่เคยไล่สดด้วยโอ้อาร์ฟฮอตมาแล้วอาร์ฟฮอตกินข้าวเสร็จแล้วพวกผมด่ากันจนอาร์ฟฮอตกินข้าวเสร็จอ่ะอย่ามายุ่งกับฉันจะไปหาอาร์ฟฮอตตอนนี้พี่ไล่สดอยู่นะโอ้ยขี้โกหกขี้โม้จริงๆเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ ยังเลยคนนี้บอกเป็นพี่แท้ เอามาดินี่เหรอพี่ถ่ายคลิปอยู่นะโอ้โมซอยไอเด็กเกรียนอะโหลอะโหลอะโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอีอีครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์เองครับพี่แท้ทำหนึ่งล้านวันเท่ากับพี่จะได้หนึ่งล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งล้านวันหนึ่งล้านบาทมัน สองพัน ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร
झूम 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 गाऊं मैं।